เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีจ้าวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire วันนี้เขามีการอัปเดต skin ลูกซองเลเวล8มานั่นเองนะครับผมทุกคนจะเป็นยังไงผมจะพาทุกคนไปสุ่มแล้วก็แบบไปจัดเต็มให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยเราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้พี่ก้าด้วยนะครับก่อนที่ว่าจะไปดูคลิปกันพี่ก้าก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับเพจต้นกล้าช็อปนะครับผมเป็นเพจซื้อขายไอดีเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมใครที่ว่าอยากจะซื้อนะผมหรือแบบมีไอดีอยากจะขายต้นกล้าก็กดเข้ามาได้นะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมทุกคนนี่ผมทุกคนเป็นไงโอ้โหบวกอัตราการยิง2นะผมแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะนะครับผมทุกคนเป็นลูกซองยาวนะครับผมอัพเวลโลหิตอาฆาตนั่นเองนะครับผมทุกคนนะอันดับแรกต้องเข้ามาสุ่มก่อนนะครับผมซึ่งมันจะมีโอกาสได้รับทั้งในส่วนของ skin ลูกซองไปเลยหรือจะได้ในส่วนโทเค็นนำมาแลกนะครับผมนี่100โทเค็นนะครับผมเราก็จะได้เลยนะครับผมทุกคนหรือจะเป็นแบบพวกเอาโทเค็นมาแลกของอื่นก็ได้นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวพี่ก้าจัดให้ทุกคนเลยนะครับผม10 ครั้งนะครับผม150เพชรนะผมแถมให้อีก1ครั้งครับ โอเคได้โทเค็นมา7อันรอบหนึ่ง โอเค ปืนมันจะออกปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาทีละนิด ทีละหน่อย รัวๆอย่างเงี้ย70โทเค็นแล้วครับ85แล้วครับ90แล้วครับ95ครับ รอบนี้น่าจะได้ครบแล้วนะครับผมทุกคน นี่ครบแล้ว102โทเค็นนั่นเองนะครับผมทุกคนก็กิจกรรมนี้ในการสุ่มนะครับผมเอาเจ้าลูกซองตัวนี้นะครับผมพิก้าหมดเพชรไปนะครับผม2,250 เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็กดรับเลยดีกว่านะผมเรามีโทเค็นแล้วไงนี่ แรกเลยครับ ป๊าดมันจะมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมทุกคนอันนี้คือมันเป็นแบบเขาเรียกแบบเลเวล1อยู่ผมทุกคนนะและส่วนใครที่ว่ามีไอ้ลูกซองอัพเวลเขียวอยู่นะผมเขาจะมีส่งของขวัญมาให้เราด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของเขาเรียก เหรียญในการอัพปืนมันนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะเราก็ได้มาแล้วผมเราไปที่หน้าอัปเกรดของมันกันดีกว่านะครับผมทุกคนนี่โห8วิวแล้วมันจะเสียเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่ก้าก็จัดการอัปเกรดนะครับผมทุกคนนะ เลเวล2นะผมมันจะอัปเกรดสถานะนะครับผมทุกคนนี่เราเลื่อนขั้นเลย30นะครับผมซื้อเลยพี่ก้าไม่สุ่มนะครับผมจะใช้วิธีการซื้อเลย โอเค โอเคลูกพ่อโอเคต่อมาเราใช้60เหรียญนะครับผมในการอัปเกรดนะครับผมนี่ ก็จะทุกคนดูเลย ปื๊ดโอเคนะครับผมอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยโมเดลใหม่นะครับผมแล้วก็จำนวนการสังหารคืออะไรเนี่ยงงนะเนี่ยอ๋อ นี่เห็นไหมเนี่ย จำนวนนับ pattern รอยย่อในโหมดทั่วไป rank แล้วก็โหมด 4v4 โอเคครับต่อมาเลเวล4นะครับผมทุกคนเลเวล4นี่จะอัปเกรดสถานะของมันนะผมเพิ่มเจาะเกราะ2นะผมอัตราการยิง2แล้วก็เพิ่มเจาะเกราะ1นะครับผมลดความเร็วการเคลื่อนที่นะครับผมทุกคนโอเคมีเอฟเฟกต์ตอนปะทะด้วยนะครับอันนี้นะ120ครับ มาแล้วนี่เอฟเฟกต์ปะทะนะครับผมทุกคน แล้วก็เลเวล5นะผมเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์การยิงแล้วก็ร่องรอยกระสุนนั่นเองนะครับผมทุกคน260เหรียญอันเนี้ย จัดไป โอ้โห เอฟเฟกต์สังหารสวยอยู่นะผมทุกคนนะ โอ้ยกระสุนออกมาเป็นสีแดงผมทุกคนอันนี้จ้าบจัดเลย อ่ะต่อมาเลเวล6นะครับผมทุกคนปลดล็อกนะผมอ๋ออันนี้คือเป็นเรียกแบบ skill แฝงนะครับผมนะความเร็ว reload เพิ่มขึ้นเมื่อมีกระสุน3นัดขึ้นไปเมื่อมีกระสุน3นัดขึ้นไปอ๋อสมมุติถ้าเกิดน้องๆยิงไปแล้วแบบกระสุนมีมากกว่า3นัดแล้วเราอยากเติมกระสุนเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วการ reload นั่นเองนะครับผมทุกคนเราแบบยิงนัดนึงยิง2นัดแล้วก็แบบเติมกระสุนอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือเปลี่ยนโมเดลใหม่เหมือนกันครับ400เหรียญครับ ปึ้ม ครับไอ้เต้า รอบนี้นะครับผมก็เป็นท่าทางพิเศษแล้วก็โมเดลใหม่นะครับผมนี่600เหรียญครับ ป๊าบ มาแล้วโคตรอลังการงานสร้างผมทุกคนครับโอ้โหคือมันเป็นแมงป่องนะครับผมทุกคนก็มีท่าทางของมันนะครับผมนี่เป็นไง เอาจ้า แล้วก็ต่อมาเลเวล8นะครับผมนัดสุดท้ายคืออะไรเนี่ย นัดสุดท้าย อุ้ย เวอร์เกินเห็นไหมหน้าคนดูเมื่อกี้นัดสุดท้ายที่มันยิงอ่ะ อุ้ยอ๋อคือถ้าเรายิงแบบเม็ดเดียวแล้วคือแบบแตกอ่ะมันก็คือแบบจะมีเหมือนแมงป่องลงมาแบบทุบให้ผมทุกคนนะ ว่า แล้วก็มีเอฟเฟกต์การ reload นะครับผมนี่เห็นไหมคนดู แล้วก็ระบบเสียงครับดั้งเดิมมา มีเสียงพิเศษให้ด้วย เฮ้ยเอาจัด เวอร์เลยอันนี้ผมทุกคนนะ จัดไปเลยนี่ทุบอุ้ยโคตรน่ากลัว เอฟเฟกต์ของมันเฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยอะผมทุกคนนะน้องๆต้องจัดแล้วว่าผมพูดตรงอะ โอเคเราก็จัดมาให้ทุกคนแล้วนะผมอัปเกรดมาเต็มระบบเลยนะครับผม พี่ก้าอัพปืนหมดไปทั้งหมดนะผม 21,100 กว่าเพชรนะครับผมทุกคนนะในการอัพแบบซื้อนะครับผมเมื่อกี้นะประมาณ 20,000 กว่าเลยนะครับผมตีว่า 22,000 ประมาณนั้นนะครับผมอันนั้นคือใช้บัตรส่วนลดแล้วนะครับผมทุกคน อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วน skin ลูกซองกันนะครับผมนี่เห็นไหม นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อเสียงปืนเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้เลยนะผมว่าเลือกเอาเสียงแบบเก่าหรือแบบเสียงดั้งเดิมนะครับผมนี่เห็นไหมแล้วก็สามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมทุกคนเลเวล8อันนี้คือเลเวล7นะครับอันนี้คือเลเวล8นะครับผม เอาจัดเอาจัดเดี๋ยวต้องพาทุกคนไปลองเล่นดูแล้วแหละครับผมว่าเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับเจ้าลูกซองตัวนี้ของเราครับเอาละครับเรามาอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคนโอ้โหดู skin ของมันดิโคตรเท่อะดูกระสุนนะครับผม นี่เห็นไหมถ้าเกิดกระสุน3นัดขึ้นไปเติมไวแต่ถ้าเกิดเรายิงกระสุนต่ำกว่า3นัดนะครับจะเติมกระสุนช้าลงเห็นไหม นี่เติม1นัด เห็นไหมมันจะไวขึ้นนั่นเองนะครับผมและนี่คือท่าเต้นของมันครับ นี่ผมทุกคน ดูตอนยิงเอฟเฟกต์สีแสง แสงสีเสียงดู โคตรเอาละลงมาแล้วรอบนี้แหละพวกเองเอ้ยคนเต็มไปหมดเลยว่ะขอซองยาวให้ผมได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะไล่งัดเลยผมทุกคนนะโชว์ตึงเลย ครับไอ้เต้า ปืนว่ามี ครับไอ้เต้า คนมาแล้วมีคนมาแล้วคนจะยิงผมแล้วโอ้โห เฮ้ยนี่ไงซองยาวผมเจอแล้วคุณดู มาดิเอ็งมาดิไอ้น้อง โดนดิ บอกแล้วไงผมตึงวันเนี้ยผมตึง skin ใหม่ผมตึง อุ้ยอุ้ยมี M60 อุ้ย แล้วเขาจะโชว์ตึงว่ะ M60 เขาจะเอาเราเลยว่ะ วีรอบนี้ลดกระหน่ำราคาพิเศษด้วยอัพปืนได้บายๆเลยผมทุกคนสบายเลยอะ ชิลเดี๋ยวเราไปอัพด้านหน้านะครับผมทุกคนครับพี่ก็จะเน้นเล่นลูกซองเป็นหลักเลยนะครับผม โอเคพี่ก้ามาถึงตู้แล้วครับ อะไรอ่ะชิปเราซื้อได้แค่2อันเลยเนี่ยโอ้ตายอย่างนี้ตาย จะอัพยังไงล่ะครับ มาดิ
Double kill.
ฮะแล้วผมตึงด้วยไงคือผมตามออกไปเอาเลยไง ตึงมาศูนย์ครับตึงมาศูนย์เร็วครับผมเพราะว่ามัน3นัดครับผม โอ้ยยังได้ชิปอ่ะ ไม่มีชิปแล้วผมจะอัพปืนเลเวล3ยังไงล่ะครับ ไม่ได้เลยชิปเราเนี่ยไม่สนแล้วเนี่ยเวล2ก็เข้าแล้วครับผมทุกคนนะ เฮ้ย อ้าวไอ้นี่ หาเรื่องเจ็บ นี่ไงหาเรื่องเจ็บหรอหาเรื่องเจ็บหรอ
Triple kill.
โดนเข้าไปดิ ของเยอะนะเราเนี่ยของเยอะนะกระสุนลูกซองผม70 นัดอะทุกคนคิดดูดิโคตรเยอะอะ ยิงหมดอะไม่สนด้วยรอบนี้มาเหอะ เรามันของจริงอยู่แล้วผมทุกคนครับ แต่มันสวยนะผมชอบนะ แบบทุกอย่างคือมันโอเคมากเลยผมมันอัพ8เนี่ยครับผมการถือเสียงต่างๆของมันเนี่ยมันไม่หนวกหูไปเสียงมันแบบปึ๊บปึ๊บเพราะดีนะผมอัพเวล3ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคน ท่าทางก็สวยอ่ะ น้องๆสามารถคอมเมนต์ได้นะผมใครที่มาดูคลิปพิก้านะผมไม่ชอบตรงไหนของมันนะผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรที่มันไม่น่าชอบอีกหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย กดเราเขากดเราอยู่บนสะพานครับ แน่จริงก็ลงมาครับแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะครับ วัดกันได้ครับเจอกันได้ครับไอ้น้อง เฮ้ยมีตัวข้างหน้าเราครับ ไปครับไปก่อน ไปครับไปก่อนเขาไม่เช็คหลังเลยเหรอวะ นี่ไง
Quadra kill.
โดนเข้าไปเดี๋ยวน้อง โดนเข้าไปเดี๋ยวน้อง คือพี่แม่งของจริงได้ไง คือเองไม่เช็คหลังไง เองจะวิ่งแต่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้ไงน้องเข้าใจปะ มาดิมาดิมาดิ แล้วแต่นะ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 จะยิงไงก็ยิงไปเลยผมรอผมรอ ผมไม่รีบครับ นี่เอาระเบิดไปเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปลูก เอาระเบิดไปเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปกัน นี่ไงนี่ไงโดนดิ
Dominating.
เฮ้ แล้วเอ็งหัวแตกไงน้อง อย่ามาทะลึ่งขอร้อง เอาดิเอาดิเจอลูกซองใหม่พี่ดิ เอาดิ เอาดิ พี่โอกาสพี่โอกาสพี่ให้โอกาส
Unstoppable.
เอ็งช้าโดนซะ แค่นั้นแหละ นี่ โคตรเอาอ่ะมันยิงโคตรมันเลยอ่ะ เชี่ยแม่งเท่จัดเลยอ่ะดูดิ เอาจัดเลย แบบคือปกติผมเล่นลูกซองยาวผมไม่มั่นใจนะแต่ผมบอกเลยเจอ skin ลูกซองนี้เข้าไปแม่งโคตรเอาผมทุกคนครับโอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างผมนะกับส่วน skin ลูกซองอัพเวล8นะครับผมทุกคนบอกได้เลยว่าทั้งท่าของมันเอฟเฟกต์ต่างๆจัดเต็มทั้งรูปแบบสวยงามมากๆนะครับผมใครที่ว่าสนใจก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมทุกคนนะส่วนน้องมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin ลูกซองตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมทุกคนโอเควันนี้พี่ก้านขอตัวกลับลาเพื่อนๆไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ